ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยของปู่ ปู่คำชนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันที่สิบหกเนาะพี่น้องสิบหกกันยายนสองห้าหกแปด ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะศูนย์เจ็ดสี่ หกสี่หก ครับเลขล่างก็ออกห้าแปดนะพี่น้อง ครับของปู่คำชนงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ สิบหกกันยายนสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยปู่คำชน บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับเก้า ครับเจ็ดกับเก้าบ่มาจักตัวนะพี่น้องเนาะชุดวิ่นก็เจ็ดเก้าสองศูนย์สาม ครับจับคู่กับบ่มีเนาะพี่น้องหลุดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่ว่ากันเนาะพี่น้อง มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะบ่ว่าครูบาอาจารย์ใด ครับงวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปูโอรัฐบาลไทยปู่คำชนนะครับ ครับรัฐบาลไทยปู่คำชนพี่น้อง บนล่างวิ่งได้พี่น้องเด้อ ศูนย์กับหกนะครับ ศูนย์กับหกเน้นที่ศูนย์นะครับ ครับเบิ่งเลขวินนะพี่น้อง สองสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องปูจับคู่ จับคู่เด่น ศูนย์สอง สองศูนย์นะพี่น้องปูกลับให้พร้อม หกสอง หกสี่มาตัวเก่าอีกบ่พี่น้อง <laughs> ออกสี่หกแล้วออกหกสี่ปั่นห้าหกหกห้านี่เนาะพี่น้องเนาะ อันใดก็เป็นไปได้เนาะพี่น้อง ครับตัวเน้นพร้อมนี่พี่น้องปูเน้นให้ ครับ ครับอันนี้เลขสามตัวได้พี่น้องเด้อ ศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์ศูนย์สอง สองศูนย์ศูนย์โอ้จะมีแต่ศูนย์ปานนั้นบ่พี่น้องเนาะ เนาะเบิ่งไว้เนาะพี่น้องเด้อ ครับอันนี้ก็เป็นไปได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่แน่นอนนะครับ ครับหนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยปู่คำชน บนล่างวิ่งศูนย์กับหกเน้นที่ศูนย์พี่น้อง สุดวิ่นสองสี่หนึ่งเจ็ด ศูนย์สองสองศูนย์นะพี่น้อง หกสองหกสี่ ครับเลขสามตัวก็ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์ <laughs> ครับ ขอให้เข้าขอให้ปังเด้อปู่เอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกัน ครับพ่อแต้มก็เสียเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อปู่มันส่งมาให้นะครับ นี่นะครับปู่คำชนรัฐบาลไทยหนึ่งทับสิบทับหกแปด รูดบนล่างศูนย์กับหกเน้นที่ศูนย์วินสองสี่หนึ่งเจ็ด จับคู่ศูนย์สองสองศูนย์ หกสองหกสี่ ครับเลขสามตัวก็ตามนี่แหละพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับที่ให้ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ อาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม